สวัสดีค่ะน้องๆคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีน้องๆหลายๆคนถามเข้ามาว่าแอป Google Meet กับ Google Classroom คืออะไรนะคะ แอปนี้เดี๋ยวพี่จะอธิบายสั้นๆนะคะ ก็คือมันเป็นแอปที่ใช้สำหรับในการออนไลน์ ซึ่งในโปรแกรมนี้เนี่ยเราสามารถเปิดกล้องได้ สามารถแชทคุยได้ แล้วก็สามารถเปิดไมโครโฟนที่จะพูดคุยหรือสอบถามได้นะคะ ภายในภายในแอปนั้นๆนะคะ ทีนี้ Google Meet นะคะ ก็คือถ้าเราเปิดเข้าไปเนี่ย ถ้าเราผูกบัญชีของ อาร์ ยู Mail ไว้แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่ามันจะลิงก์ขึ้นมาหมดเลยนะคะ บัญชีที่เราผูกเข้ากับ Gmail ในเครื่องนี้นะคะ เราก็สามารถเลือกบัญชีได้ สมมติพี่ผูกกับ อาร์ ยู Mail ไว้แล้ว พี่ก็คลิกบัญชีของ อาร์ ยู Mail ตอนนี้หน้าต่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องว่าง เนื่องจากว่า ยังไม่มีการส่งลิงก์ใดๆมาให้เรา เข้าร่วมห้องนะคะ กรณีในการส่งลิงก์นะคะ พี่คิดว่ากรรมการน่าจะต้องส่งรหัสลิงก์ ผ่านทางกลุ่มไลน์ที่เราสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปนะคะ อาจารย์จะให้ลิงก์มาแล้วก็ให้เรากดเข้าร่วมการประชุม จากนั้นให้ก๊อปลิงก์นะลิงก์นั้นนะคะ มาวางในนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มันจะขึ้นคำว่าขอเข้าร่วม การประชุมนะคะ เมื่อเราสามารถเข้าได้มันก็จะโผล่ที่หน้าจอที่มีกล้องของเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ทีนี้พี่จะให้ดูตัวอย่าง ของห้องที่มีแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ออนไลน์ของของเด็กๆนะคะ อาจะเห็นได้ว่า เมื่อเราผูกบัญชีไว้แล้วเนี่ยค่ะ อาจารย์ประจำวิชาเนี่ยเขาจะสามารถที่จะ สร้างปฏิทินที่จะลิงก์ให้เราเข้าห้องสอบได้เลยนะคะ อย่างเช่น ในวันพรุ่งนี้เราจะมีสอบวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ช่วง แปดโมงถึงแปดโมงห้าสิบ ทางผู้จัดเนี่ยจะสามารถส่งลิงก์นี้มาให้เราอัตโนมัติผ่านทางเมลที่เราได้ผูกเอาไว้นะคะ เราก็สามารถกดเข้าไปได้เลย และเรานะคะก็จะกดขอเข้าร่วม ไปได้เลยนะคะ แต่ทีนี้ตอนนี้เนื่องจากว่าแอดมินประจำห้องนี้เขาไม่ได้อยู่แล้วก็ไม่ได้ออนไลน์อยู่ ฉะนั้นเราจะยังเข้าไม่ได้นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์รูปกล้องนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ เรา สามารถเปิดกล้องขณะที่ออนไลน์ได้นะคะ แล้วก็ไมโครโฟนเช่นเดียวกันค่ะ เป็นสัญลักษณ์สำหรับการใช้ตอบคำถามนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีความชัดเจนในเรื่องของการประชุมออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Meet หรือ Google Classroom เดี๋ยวพี่จะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะ